ชาวพฤษภนะคะในช่วงครึ่งแรกมิถุนายนนะคะ ดาวที่เป็นราชาโชคเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะ รวมทั้งดาวการเงินมาทับตัวนะคะ ส่งผลเรื่องของโชคลาภผลประโยชน์การเงินนะคะ มาสู่ตัวเรานะคะ มาจากเรื่องใดบ้างนะคะ ไปฟังอัปเดตได้ในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เกิด สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ฟังคลิปนี้ได้นะคะ รวมทั้งลัคนาราศีพฤษภก็ฟังได้เช่นกันนะคะ ใครที่ไม่ทราบลัคนาราศีนะคะ มีวิธีในการหาลัคนาราศีง่ายๆจากมือถือของคุณนะคะ ผ่านผู้สนับสนุนช่องของเรานะคะ เป็นแอปซินแสบาร์โค้ดนะคะ ซึ่งเข้าใช้นะผ่านได้ทางโปรแกรมแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ซึ่งเราคุ้นเคยกันดีนะคะ เข้าไปในส่วนของการเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ at z i n z a e นะคะ at ซินแสนะคะ แล้วก็เข้าไปในส่วนของการผูกดวงนะคะ โดยรายละเอียดในการผูกดวงนะคะ ก็มีวันเดือนปีเกิดนะคะ ใครมีเวลาเกิดก็กรอกลงไปและเลือกจังหวัดเกิดนะคะ สำหรับโค้ดนะคะ ใส่โค้ดผู้แนะนำนะคะ ก็คือ สี่ห้าหก นะ คุณจะสามารถใช้งานได้ฟรี สามสิบ วันนะคะ ไม่มีการกรอกข้อมูลรายละเอียดส่วนตัวนะคะ รวมทั้งนะข้อมูลทางการเงินก็ไม่ต้องมีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่โหลดติดเอาไว้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการแจ้งเตือนดาวย้ายนะคะ ดาวย้ายเนี่ยในหนึ่งเดือนเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนเราว่าย้ายเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีโชคลาภไหม มีเรื่องที่ต้องระวังอะไรหรือเปล่านะคะ เพื่อทุกครั้งเวลาดาวขยับดาวย้ายนะคะ เราจะได้มีสตินะคะ มีข้อมูลนะในการตั้งรับเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะ ก็ไปลองใช้กันดูนะคะ สำหรับการอัปเดตดวงชะตานะคะของชาวพฤษภนะในช่วงครึ่งแรกมิถุนายนนะคะ หลังวันที่ เจ็ด มิถุนายนไปนะคะ ดาวการเงินนะคะ เดินออกจากภพวินาศเข้าสู่การทับลัคนานะคะ ดังนั้นชาวพฤษภที่ติดขัดเรื่องการเงิน รอคอยเงินเบิกนะคะ รอคอยเรื่องของเอกสารนะที่ไปเกี่ยวข้องกับการเงิน การยื่นเรื่องการวิ่งเต้น การรอคอยการอนุมัตินะคะ หรือว่าเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างที่รอคอยการตัดสินใจ ถือว่าหลังวันที่ เจ็ด มิถุนายนไปนะคะ เป็นเรื่องความคืบหน้าทางการเงินที่เราจะได้รับทราบนะคะ จะได้รับเงินที่รอคอยนะ มีเรื่องเกี่ยวกับการเงินขยับดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีเรื่องของการเสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไรมาเกี่ยวข้องกับเรามากขึ้นนะ มีความสนใจในเรื่องของการ เสี่ยงโชคลงทุนนะคะ รวมทั้งอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเด็กๆเยาวชนนะคะ มาเป็นเรื่องของการเงินการทองกับเรานะคะ บางคนมีลูกนะก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะ เรื่องของเด็กๆรอบตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างลูกทีมนะคะ ทีมเซลล์ต่างๆที่เราควบคุมอยู่ก็ถือว่าจะนำมาซึ่งเรื่องการเงินมาให้นะคะ สำหรับในส่วนของดาวที่โดดเด่นอีกดวงหนึ่งนะคะ คือดาวอาทิตย์นะคะ จะเป็นราชาโชคนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ดังนั้นกลางเดือนไปแล้วนะคะ เรื่องของโชคลาภทางการเงินก็โดดเด่นขึ้นอีกนะคะ เนื่องด้วยเรื่องของดาวราชาโชคนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนเรื่องของพันธุนะคะ ดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภนะคะ มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของ สินทรัพย์นะคะ บางคนที่ทำเรื่องของการวิ่งเต้นมีแนวโน้มว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ได้ในเวลาดังกล่าวนะคะ เรื่องของอ่าบ้านช่องรถราต่างๆนำโชคมาให้นะ ไม่ว่าจะเป็นการขายการแลกเปลี่ยนการซื้อใหม่นะ หรือถ้าใครไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวสินทรัพย์ ก็คือเลขบ้านเลขรถนะคะ เรื่องของเลขห้องเนี่ยลักษณะนี้นะคะ อาจจะนำโชคมาสู่คุณนะคะ เรื่องของญาติพี่น้องครอบครัวนะคะ เหนี่ยวนำการเงินมาให้นะ อาจจะได้รับเรื่องของตัวเลขมาจากญาติพี่น้องทางไกลนะ เรื่องของการชี้นำผลประโยชน์ แนะนำการงานนะ ทำงานร่วมกับญาติพี่น้องนะ ช่วงนี้เป็นลาภเป็นผลนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องของการมีโชคจากสินทรัพย์ของเราเองนะ บางคนก็ถ้ามีห้องหรือสถานที่ปล่อยเช่าก็มีแนวโน้มได้เงินนะ ได้เงินมัดจำมาเป็นก้อนนะคะ ได้เรื่องของการเปลี่ยนสินทรัพย์เป็นเงินก็ได้นะ ถ้าคุณต้องการนะคะ สำหรับในส่วนของลาภผลทางการเงินนะ ก็ค่อนข้างเด่นชัดนะคะ สำหรับในส่วนของเรื่องการงานนะคะ ดาวตัวเรานะคะ ไปอยู่คู่กับดาวการงานในภพวินาศนะคะ มีแนวโน้มเรื่องของการ อ่า อยู่ในเรื่องการค้นคว้าวิจัยอะไรบางอย่าง หรือการโฟกัสศึกษาอะไรที่ค่อนข้างใช้ความสนใจเฉพาะก็ได้นะคะ เข้าสู่ช่วงของการที่จะต้องแก้ปัญหาเบื้องหลังมากนะ เรื่องของการทำงานที่เป็นลักษณะแก้ไขปัญหาซับซ้อนทางโปรแกรมทางแอปพลิเคชันนะ หรือเรื่องของทางคอมพิวเตอร์ในลักษณะนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลนะคะ งานออนไลน์นะ หรือคุณมักได้ลูกค้าที่อยู่ไกลในช่วงนี้นะคะ มีเรื่องของการขนส่งการ Delivery ที่ค่อนข้างใช้เวลาเนี่ย ลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภทางการงานนะคะ นอกจากนี้นะคะ ชาวพฤษภอาจจะมีโชคลาภทางการงานในรูปแบบที่ได้งานที่ไม่ค่อยถนัดนะ งานที่ไม่ค่อยชอบ งานที่ทำแล้วรู้สึกอึดอัดนะ แต่ก็มีมาให้ทำอยู่นั่นแหละนะคะ ลักษณะในเรื่องของการได้รับเงินในช่วงนี้นะ เป็นเรื่องของลาภลอยเป็นส่วนใหญ่นะคะ ถ้ามีปัญหาติดขัดทางการเงินนะ ก็มักจะมีตัวช่วยแปลกๆเข้ามานะคะ และมีลาภผลจากเรื่องการงานผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เรียกว่ามีคนให้โอกาสยื่นข้อเสนอดีๆนะคะ ชักนำเราไปสู่กลุ่มที่ค่อนข้างมีอนาคตฟังดูดีอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ว่าได้โชคลาภรอบด้านนะ แต่ว่าเรื่องของการงานก็มักจะต้องเป็นอะไรที่ยากอะนะ ทำงานแก้ปัญหาไปแล้วก็อะไรที่ง่ายๆที่ชิวๆนะ มักไม่ค่อยตกมาถึงเรานะคะ สำหรับเรื่องของลาภผลนะคะ ยังคงเป็นเกษตราธิบดีสำหรับดาวพฤหัสก็มีโชคลาภในเรื่องของการงานหน่วยงานองค์กรราชการเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านที่ยังเป็น backup นะ เป็นผู้สนับสนุนชาวพฤษภอยู่นะคะ เรื่องของดาวคู่ครองนะเดือนนี้นะคะ ก็เป็นคู่สมพลกับดาวพฤหัสก็เป็นลาภผลด้วยเหมือนกัน ดังนั้นคู่ครองความรักเดือนนี้นะคะ คนที่มีครอบครัวถือว่า คู่ครองก็พอพึ่งพาได้นะคะ เรื่องของการได้รับความช่วยเหลือหรือความรู้สึกดีๆจากคู่โดยคาดไม่ถึงนะ ก็อาจจะมีมานะคะ สำหรับคนที่โสดนะ ถือว่าเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาเจอเพศตรงข้ามที่ให้ความช่วยเหลือดีๆแบบคาดไม่ถึงนะคะ ก็อาจจะมีด้วยนะ อย่างไรก็ดีเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการเสียเงินนะ เนื่องด้วยความเสน่หาหรือว่าใช้เหตุผลน้อยไปนิดนึงเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นกับเรา เมื่อมีลาภมีผลมีเงินเข้ามาก็อาจจะใช้จ่ายออกไปนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราทราบไว้เป็นข้อมูลนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการเสียเงินในเชิงว่ายังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เช่นการทำเพื่ออนาคต การวางแผนนะคะ เรื่องของการซื้อกองทุนซื้ออะไรเงี้ยเพื่อไปรับผลปันผลในปีหน้าในปีนู้นนะคะ เรื่องของการซื้อประกันชีวิต เรื่องของการทำอะไรที่เน้นไปในเรื่องของความสบายใจความอบอุ่นใจนะคะ มากกว่าเรื่องของอะไรที่เป็นข้าวของนะคะ หยิบจับได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ มีโชคลาภในเรื่องของการพัฒนาตัวเองด้วยนะ บางคนก็เรียนเพิ่มเติมนะคะ หาความสามารถพิเศษมาอุดช่องว่างช่องโหว่ของเราในช่วงนี้ ซื้ออุปกรณ์นะคะ เพื่อจะมาช่วยเหลือทางการงานให้สะดวกทันสมัยมากขึ้นนะคะ ชาวพฤษภนะคะ มีโชคลาภในเรื่องของการเรียนการศึกษานะ ช่วงนี้ถ้าไปเรียนต่อยอดทางอาชีพนะคะ เพื่อมาเสริมเงินเดือนคุณวุฒินะคะ ถือว่าจะได้ครูดีนะคะ ได้เรื่องของการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพทำให้เราเนี่ยนำมาใช้ในทางการงานได้อย่างดีนะคะ สำหรับดาวพระเกตนะคะ ย้ายในช่วงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ เข้าสู่เรือนการงานนะคะ ดาวที่เกี่ยวข้องกับการงานก็อยู่วินาศนะคะ อยู่ร่วมกับดาวตัวเรา ดังนั้นนะคะ เรามาระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการงานแบบปุบปับฉับพลันนะคะ อย่างใครที่มีนัดนู่นนี่นั่นอยู่แล้วเนี่ย อาจจะมีการเลื่อนนัด มีเรื่องของการเดินทางด่วนนะคะ มีเรื่องของงานที่เข้าไปแก้ไขแบบคาดไม่ถึงนะคะ ในขณะที่คนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือทำงานลักษณะฟรีแลนซ์นะ หรือว่างานในองค์กร มักจะได้รับงานที่มีเงื่อนไขของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ก็คืองานเร่ง งานด่วน งานรีบนะคะ แต่ว่าต้องการประสิทธิภาพคุณภาพสูง ก็ทำให้เราตกอยู่ในสภาวะความเครียดความกดดันนะ ในช่วงของการเร่งงานนะคะ อาจจะได้มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานมงคลนะคะ ในครอบครัวนะ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชนะคะ งานอะไรที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะคะ งานที่ อ่า เป็นมงคลการปลุกเสกนะ เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านนะคะ หรือการไปเคารพบูชานะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มาเป็นโชคเป็นลาภกับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับมุมของดวงดาวนะคะ ของพฤษภก็มีจุดดีๆหลายจุดนะคะ แต่ในขณะเดียวกันโดยรายละเอียดนะ มุมของดาวบางส่วนก็เป็นเรื่องของดาวคู่ศัตรูนะคะ ทำให้ชีวิตช่วงนี้ก็ถือว่าบางอย่างนะคะ ที่มันไปต่อไม่ได้หรือถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงก็คงจะต้อง นะคะจบลงนะแล้วก็มีการเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะรวมทั้งเรื่องของอุปสรรคทางการงานก็มีอยู่บ้างนะคะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่ขัดลาภก็ยังมีอยู่บ้างด้วยเช่นกันนะคะสำหรับสุขภาพนะคะณเดือนนี้นะคะดาวตัวเรานะคะไปอยู่ในภพวินาศนะคะเป็นประนะเรื่องของสุขภาพตัวเราก็ดูแลในเรื่องของการกินการอยู่การพักผ่อนนะคะให้เพียงพอนะคะใครที่มีโรคประจำตัวก็โฟกัสนะคะเรื่องของหยูกยาเวลาเดินทางก็พกติดตัวไปด้วยนะคะ ใส่ใจในเรื่องของความสะอาดนะของอาหารการกินนะคะอาจจะมีเรื่องของ อาอาหารเป็นพิษนะคะเรื่องของท้องเสียนะคะเรื่องของระบบย่อยอะนะคะก็ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินนะคะ เรื่องของความผิดพลาดนะในส่วนตัวของเราอะในการทำงานนะคะเช่นความหลงลืมนะสมองเอ๋อสมองเบลอนะคะบางครั้งก็ถือว่า เล็ดลอดหลงลืมอะไรบางอย่างทำให้การงานนะคะต้องกลับมาแก้ไขใหม่นะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะก็โดดเด่นเรื่องโชคลาภพอสมควรนะแต่ว่าโชคลาภจะมากจะน้อยนะคะหรือไม่ได้เลยนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะเพราะว่าการอ่านดวงดาวใน YouTube นะคะเป็นการอ่านเฉพาะดาวจรนะคะ ก็คืออ่านเฉพาะดวงดาวที่ขยับในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องพื้นดวงของแต่ละท่านนะดังนั้นใครที่มีดาวคู่ศัตรูอยู่ในพื้นดวงเมื่อดาวขยับไปโดนก็เกิดเป็นอุปสรรคนะคะใครที่มีดาวคู่ส่งเสริมขยับไปโดนก็เกิดเป็นโชคเป็นลาภขึ้นมาดังนั้นเนี่ยมากน้อยนะคะ ก็ลดหลั่นกันไปไม่เหมือนกันนะคะสำหรับเนื้อหาของชาวพฤษภในช่วงครึ่งแรกมิถุนายนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ